ตู้เชื่อม MIG เชื่อม CO2 แบบไม่ต้องใช้แก๊สนะครับของยี่ห้อ Golden เชื่อมเหล็กบางนะครับบางเฉียบเลยไม่มีทะลุนะครับผม คุณลูกค้าที่กำลังจะมองหาตู้เชื่อม MIG ไว้ใช้งานอยู่นะครับ วันนี้ทางร้านเรามารีวิวนำเสนอตู้เชื่อมยี่ห้อ Golden นะครับรุ่น MIG 300 และความพิเศษของตู้เชื่อมตัวนี้นะครับเป็นรุ่น 2 ระบบ ก็คือเชื่อม MIG ก็ได้ หรือว่าเชื่อม MMA ก็คือเชื่อมไฟฟ้าก็ได้นะครับผมกับตัวนี้ ไซส์ขนาดของเขาเป็นขนาด 1 กิโลนะครับเชื่อมลวดฟักคอได้ตั้งแต่ 0.8 และ 1.0 นะครับและตัวนี้ไม่ต้องใช้แก๊สนะครับสามารถเชื่อมได้เลย อุปกรณ์ของแถมในชุดก็มีให้พร้อมเลยนะครับก็เริ่มจากสายเชื่อม MIG มีแถมให้นะฮะสายเชื่อมไฟฟ้า สายดิน หน้ากาก แปรงเคาะลวดฟักคอ 1 กิโลมีแถมให้นะครับผมครบชุดเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวตู้เชื่อมนะครับ MIG ตัวนี้ด้านหน้าตู้เชื่อมเป็นยังไงกันบ้าง ด้านบนนะฮะ MIG นะครับผมก็เป็นระบบ MIG นะฮะ กดปุ๊บลวดก็ออกมาเลยนะฮะ เนี่ยนะครับผมใช้เชื่อม MIG นะครับไม่ต้องเขี่ยมันลวดเชื่อมจิ้มก็เชื่อมได้เลยเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเราจะมีรีวิวเชื่อมให้ดูหมดนะครับทั้ง2ระบบเลย ปุ่มปรับนะฮะมี2อันในการเร่ง current ตัวนี้เป็นตัวเร่งกระแสไฟนะครับ ตัวนี้เป็นโวลต์ปรับไปในทิศทางเดียวกันนะครับของการใช้งานเชื่อม เต็ม max สุดของเขาจะอยู่ที่300นะครับ ส่วนด้านล่างนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นช่องต่อ MIG นะครับผม แล้วตรงนี้ก็จะเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับของการใช้งาน เดี๋ยวลองดูรีวิวการใช้งานตู้เชื่อมตัวนี้กันเลยนะครับ ทดสอบระบบ MIG นะครับกับการเชื่อมเหล็กบางนะครับผมบางเฉียบเลยนะครับเอาเลยครับ วิธีการใช้งานนะครับก็แค่กดจิ้มนะครับผม เหล็กไม่มีทะลุนะครับกับตู้เชื่อมของ Golden นะครับผม เดี๋ยวถ่ายกันให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอยเชื่อมกันนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวเรามาทดสอบระบบ MMA ลวดเชื่อมนะครับแต่เบื้องต้นเราจะใช้ระบบ MIG แต้มเหล็กให้ติดกันก่อนนะครับจะไม่ต้องเขี่ยเลยฮะแค่จิ้มกดก็พอนะครับผม ฮะ ง่ายได้เลยนะครับแต้มให้ติดกันหลังจากนั้นเราก็ใช้ระบบ MMA นะลวดเชื่อม แล้วก็เปลี่ยนระบบตรงตู้เชื่อมมันก่อนนะครับ ให้เป็น MMA นะฮะ แล้วก็เชื่อมลากได้เลยนะครับ2ระบบในตัว ใช้งานสะดวกสบายมากเลยนะครับ ถ่ายกันใกล้ๆเลยนะครับกระแสไฟแรงมากเลยนะครับตัวนี้เชื่อมเหล็กหนาเลยฮะ โอเคครับผม ก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้ครับขอบคุณครับ